Seen the beauty through the
โอเคครับเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ นะอันนี้ตังก็ได้เยอะแล้วเราก็จะมาอัปเกรดกันเลยนะครับผมเพื่อนผมมันเนาะ หลังที่ผมไปเดินเล่นมาแป๊บนึง เอาไปนี่สุดก่อนแล้วจบที่ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วที่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บตังค์ก่อนนะครับผม นะ
Two thousand years later.
เรียบร้อยไอ้เฮียโยธินไปเล้ย
โอ สงครามสงครามกลางเมืองสงครามนี่ม็อบปะเนี่ยเหี้ยทำไมรวมกันเยอะจังวะ
ไอ้เฮียโยธินศัตรู
แกนี่ม็อบปะเนี่ยจะเยอะจังวะตรงกลางเลย
อ่ะ ไม่ใช่อะไรเฮีย
เฮ้ยจะตายแล้วแกตายสิ เอื้อ
มึงจะตายแต่กูตายแล้วว่ะ
เอื้อ มันไม่ตายกูจะตายแทนเนี่ยเหี้ยโดนไล่เนี่ย
ตาย
ไล่กันอยู่สามคนเนี่ย
ตามไง
เอ้ยตายแล้ว ไอ้เหี้ยมีคนมีคนมารับมันจะมา มันนี่
มันมา
มันนี่มันนี่มันเออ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  เออ วัดเกิดเออเออ
ไอ้เหี้ยบอสเกิดแต่ไม่ขอโทษเลยว่ะเพื่อน
พวกกูเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยใช้ขวานตีกันเนี่ย ไม่จะตีอากาศาตีกันเอง
เออไอ้เหี้ยตีกันเองตายห่าเลย
มาดิอสูรตีกับอสูร ต้องการเลือดต้องการเลือดข้าต้องการเลือดเอาเลือดมาเอาเลือดท่านุซันมาแค่เอาเลือดไหมข้าเออเออตาย
เออไม่
คือ อากาศะแก แกเคยเห็นอสูรใส่ชุดนักล่าอสูรหรือไม่ อากาศะ แกหายไปไหนแล้วอากาศะ
ฮะกลัวตายแล้วแหละไอ้เหี้ยเชื่อกูไหมล่ะ
มันยังไม่ตายเลยเลือดมันยังไม่ถึงครึ่งเลย
อ่ะ ไอ้เหี้ยเดินเล่นอยู่ด้วย ไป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 
ไปเร็ว
ไอ้เหี้ยคนธรรมดาสู้อสูรไอ้สัตว์โคตรโหดเลยว่ะ
นี่ระหว่างรอตังค์ ระหว่างรอตังค์ ว้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยครึ่งหลอดแล้วไอ้สัตว์ มาดิภาษาเออมึงมึงหัวอะไรไอ้สัตว์อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรเบาเลยมาดิ
มาดิมา
ไม่เบาเลยไอ้เหี้ย
ไป มึงอย่าพังขวานกู เออ
โอ้โห
กูโดนแทง กูเพิ่งมานะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
กูเพิ่งมา มึงขึ้นไปข้างบนนู้นแล้ว
มาดิมาดิ มาดิ
อย่าใกล้กันดิเอามึงเข้าก่อนมึงเข้าก่อนเข้าไปตีกันก่อน ไม่งั้นมึงจะตีกันเอง
เอาอะไรมึงเข้าเลยเลือดไหม เอาเลยเออนั่นแหละเออเออเออ
เออ
เออเออตาย
มึงตีกันยังไงวะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ผมก็มีเงินพอที่จะสร้างตรงนี้แล้วนะครับอันนี้ผมสั่งไปเล่นๆเลยแล้ว
ปึ๊บ
นั้น
ปึ๊บ
ไอ้แก๊งไปฆ่าคนข้างนอกเลย
ฮะ
ไปฆ่าดิ
ไป
นะครับผมก็มีตังค์พอจะซื้อ แล้วก็ซื้อ นะครับ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
จะซื้อเท่าที่ได้ก่อนนะครับผมนะ
มันมันเห็นกูแล้วมันหนีเลยวะมันกลัวกูหรอ
นะ มันเข้าไม่ได้ มันกลัวมึงแน่ใจ ดาบเรายังไม่ได้เลยนะแก
ไอ้การการร้อนการร้อนอ่ะ ใส่ว่าคุณไหม
ดาบเรายังไม่ได้เลยนะเอาผ้าคลุมมาจากไหนวะ
ไม่มีลายโคตรเที่ยเลยแบบ
ผ้าคลุมเอามาจากไหนวะข้างบนเหรอ
เออข้างบนตีตีมาตี
ทุกคนครับเคยเห็นไหมครับ
มันไม่มีลายมันไม่เที่ย
เออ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 เฮียบักบักบัก เห็นไหมครับอสูรใส่ชุดนักล่าอสูร ทำไมมันไม่ โอ้โห นักสิ
สาวปัน ซื้อเลยซื้อเลยใช่ไหม
สามพัน เอากูซื้อมาทำไมสองตัววะเนี่ย
ซีรีกู
โอ้โหจริงกู
ไอ้เหี้ยเหลือพันห้าแล้ว
สามพันสี่แล้วเนี่ยไปเอาไปชุดแล้วเราตีมันเราจะไปตีมัน
ไอ้เหี้ยโคตรเทียเลย มันไม่เกี่ยวเลย
เราจะไปตีกับไอ้ คนที่ใช้พลังอังสะ มันตีกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ
ทำไมมันกระหลงโป้งจังวะ
เออมันไม่มีลายไง
ทำไมชุดมันไม่ฟรีไซส์มาแกทำไมชุดมันไม่ฟรีไซส์วะ มึงดูตัวกูดิ ดูตัวกูดิ
ไอ้เหี้ย โคตรเพียเลย
แกหายไปไหนแล้ววะ
กูฆ่าศูนย์อยู่
ทำฆ่าพวกกู
ศูนย์กันหก
ฆ่าพวกกูกูออกจากกูออกจากนี้ไม่ได้เนี่ยกูเป็นอสูร
นะ
กูไม่ถูกกระแสอาทิตย์
เออ
อากาศเฮ้ยมึง
อยู่ดีครับปุ๊บ
โอ้ กู
ตายเลยไอ้เหี้ยระเบียบ
กูเพิ่งเกิดไอ้สัสโดนแล้ว
ดีนะมึงมีโล่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าออกไปมันหนีมันหนีมันหนี
เฮ้ย เฮ้ย
มันหนีอากาศหนี
ไอ้สัตว์เอ้ย
รอบ มาแล้วมาแล้ว
ไปดิ
เออกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ยมาดิ
กูบั๊ก
มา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 
อีกแล้ว
มาดิมาดิ
เอาไปไว้หลังบ้านไหมมันจะติดบั๊ก เออกูโดนอีกแล้วกูยังไม่อยากทำเลยเลย
มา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 ไม่ตายกับพลังมึงก่อนมาเออหลังบ้านแล้ว
มา เออ
โอ้โห
กูยังไม่ตายไปไหนไปไหนอาคาสะ
ตัวหมด เฮ้ยมันจะฆ่ามึงไง
เร็วรีบเกิดรีบเกิด
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในบ้านเลยสัส
เออมัน
เอออยู่ในบ้านนี่แหละ
เอาไปไว้ข้างบนไหมมันได้หนีไปไหนไม่ได้เออ
ไม่ได้ เอ้ยมัน
กูตาย
พลังไม่รู้
อากาศะแก แกทำให้ฉันเป็นนักล่าอสูรที่กระจอกสินะแกตายซะ
ตายเว้ยกูมีโล่ เฮ้ยฆ่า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 
เข้าทีละคนเข้าทีละคน
ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง อุ้ย
แก๊กได้แล้วเหรอ ดับไปแล้ว เออ อย่าเพิ่งกดโทษไอ้สัส โอ้ ไออาคาซะแก เออ อาเสียตังค์ไปกับซื้อมาคุ้มโอ้เฮ้อโดนอีกแล้ว อืม อืม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอีกมันอีก เออ อาคาซะ เออ เยอะแกตายเออ เออบิวมันถึงหน้าบ้านเลยเหรอ เฮ้ยแปลงร่าง ไม่ใช่ละ อาคาซะหายไปแล้วโอเค อู้ เยอะ แกทำให้ฉันเป็น แกทำให้ฉันเป็นอสูรที่กระจอกแกต้องตายอากาศะ ตายที่กอไผ่คือ ติดไฟวะ มันติดไฟอยู่ไป อากาศะแกต้องตายเออ ถึงตีนมั่วมากเป็นโป๊ะปาโป๊ะปาเออ จะตายแล้วเลยนิดเดียวอากาศะ แก แกกระจอกมากที่โดนขวานฆ่า เยอะเออ ตายแล้ว เย้ กูจะเอาตังค์ มึงตายเอาตังค์กูขึ้นมา มึงตายเอาตังค์กูขึ้นมาไอ้แกตายไปซะ เออตังค์กูขึ้นมา ซื้อเลยซื้อเลย ผมเลยเจ็ดพันห้า ตรง ไอ้ตรงนี้ก็เป็นที่ขายพลังของอสูรนะครับ นะ คุยกับเขานะครับ อันนี้เป็น เทมารินะครับเป็นตัวที่โยนเทมารินะครับ นะครับในภาคในตอนที่ทันจิโร่ไปหาคุณหมออสูรนะครับ อันนี้วิกตอร์เอโร่นะครับเป็นลูกศรนะครับอันนี้ตัวที่ตีกองที่ทันจิโร่ไปไปกับ อ่า เซนอิสึและเจออิโนสุเกะนะครับสตริงเป็นใยแมงมุมนะครับผมเหมือนเบี้ย อันนี้น่าจะเป็นพลังไม่แน่ใจว่าเป็นของเนซึโกะหรือของ อะไรนะครับเนี่ยสองอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ช็อคเวฟผมไม่แน่ใจเป็นของไหนนะครับสแวมอันนี้ผมไม่แน่ใจ ลิงนี่เป็นพลังของไอตัวเงานะครับอันนี้ Dream Art เป็นพลังของอ่า ของตัวที่ใช้พลังเงานะครับ ใช้ตัวพลังนอนหลับนะครับนะ นี่ ก็ของอสูรก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมคร่าวๆนะเพื่อนกูไปนู่นแล้วโอเคครับสำหรับที่ไม่ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ใหม่ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในแรกครับ ที่สำคัญกว่านั้นอย่าลืมกดติดตามช่องผมตามนี้เลยครับผม นะสำหรับคลิปนี้ใครชอบในการเป็นนักล่าอสูรของผมนะครับ
You careful. I'll be careful with you. Careful.